สวัสดีครับพ่อพี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับ เอามื้อนี้ก็ สิมาลงคลิปนะครับเพราะว่าบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วนะครับสี่ห้ามื้อแล้ว บ่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับก็ว่าหันกับพายุเข้าจัก อิหยังเป็นอิหยังเนาะครับก็ยากอยู่ ก็หาหญ้า ให้งัวแหน่ลางเทื่อก็ ออกไปหาบ่ได้เพราะว่าฝนมันลิ่นนะครับนั่นก็เลย โอ้ไก่ก็ฮ้องคักเว้ย นะครับก็เอ้าหญ้าก็สิเปียกๆซุ่มๆเนี่ยลางเทื่อเอามาให้งัวกินก็ได้นะครับ อ่าก็เลยสิ พอได้เห็นหญ้าเปียกแน่ก็เลยมาลงเอาสิมาเอาเรื่อง เกี่ยวหญ้าเนาะครับเพราะว่า พวกเฮาเลี้ยงงัวขังคอกเนาะครับอาหารหลักๆชาวบ้านเฮาก็คือหญ้าเนาะครับเนาะก็ บ่ได้ ไปเลี้ยงพวกเป็นอาหารหมักอาหารข้นหลายเนาะครับคืองัวเพิ่นผู้ ผู้เพิ่นเป็นเป็นฟาร์มใหญ่หรือว่าผู้มีทุนในการเลี้ยงเนาะครับเนาะ ชาวบ้านเฮาก็เลี้ยงหลักๆก็คือหญ้านะครับหญ้าธรรมชาติแน่หญ้าปลูกเองแน่นะครับ ก็เป็นพวกหญ้าข้นหญ้าทั่วๆไปนะครับผมก็เลี้ยงหญ้านะครับอาหารหลักเลยคือหญ้า ข้นก็อาหารข้นก็ ให้แน่คือแม่ลูกอ่อนหรือว่างัวเพิ่งแยกนมจังซี่เนาะครับเนาะ ก็สิให้ประมาณนั้นแต่ว่า หลักๆเลยก็คือหญ้าเนาะครับเนาะ อ่ะ ก็สิมาเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะว่า คอกผมนี่เกี่ยวหญ้าเวลาใดเนาะครับแล้วก็เป็นหยังจังค่อยที่ว่าเกี่ยวหญ้าเวลาใดมันสำคัญอยู่บ่นะผู้ลางคนก็ว่าเนาะครับเนาะเพราะว่าผู้ลางคนเพิ่นก็เกี่ยวตามเวลาเพิ่นสะดวกเนาะครับเอาก็แล้วแต่ผู้ลางคนเพิ่นก็ คือมีงานประจำเนาะครับก็จำเป็นก็ต้องเกี่ยวตามเวลาที่เพิ่นว่างเนาะครับก็บ่ ก็บ่ว่ากันเนาะครับแต่ว่าหันสำหรับผมผมเลือกได้ผมก็ คือผมสิเกี่ยวเวลาคือยามแลงเนาะครับประมาณ สี่ห้าโมงแลงเนาะครับประมาณตะเว้นสีอุ้ยๆเนี่ยมันจังบ่ฮ้อนแดดเอาตรงๆเนาะครับเนาะ คือผมสิบ่ค่อยเกี่ยวยามเช้าเนาะครับ หันเช้าก็หันมื้อใดมันฝนตกลิ้นยาม แลงคือฝนตกยามแลงผมก็อาจสิเกี่ยวยามเช้าอยู่แต่ก็ต้องเป็นสวยๆเนี่ยคือประมาณจักสามโมงขึ้นไปเนาะครับ คือหันช่วงเช้าอีหลีนี่หันหันมีหมอกมีหยังเปียกๆนี่หญ้าเปียกๆผมสิบ่เกี่ยวเนาะครับเนาะ ผมสิบ่ไปเกี่ยวยามนั้นเนาะครับผมก็เพราะว่าเพราะว่าหยังเนาะครับ ก็ตามที่ผมได้ยินมาเนาะครับผมก็ เคยได้ยินหรือว่าอ่านหนังสือพ้อเขาว่ามัน ช่วงเวลาน่ะมันเป็นไอ้พยาธิเนาะครับมันขึ้นมาไข่มาจับน้ำใบหญ้าเนี่ยมันหลายหลายก่อนปกตินะครับ มันสิเป็นพยาธิขึ้นมาไข่น้ำใบหญ้ามาจับยามเช้าเนี่ยมันสิขึ้นมาแต่เช้าเนาะนะ มันก็เปียกๆแน่เนาะครับแล้วก็เอามาให้งัวกินมันก็สิเป็นการเพิ่มพยาธิให้งัวแต่ละมื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นหลายแฮงเนาะครับ ยามแลงก็อาจสิมีคือกันแหละเป็นพวกเป็นไข่พยาธิพยาน้ำใบหญ้าจับน้ำใบหญ้าแต่ว่าโตมันก็อาจสิบ่หลายเท่ายามเช้าเนาะครับเนาะ ก็ หันเฮาเอามาให้งัวกินมันก็อาจสิเพิ่มพยาธิให้งัวมันหลายขึ้นก่อนปกติเนาะครับเนาะหันเป็นเกี่ยวหญ้ายามเช้า เขาก็หันเป็นไปได้เขาแนะนำว่าให้เกี่ยวยามแลงนะครับเป็นบ่ายบ่ายสามบ่ายสี่นะครับ หาโมงก็ได้แต่จะคำแห้งหลายเนาะครับหินจ้อ <laughs> จ้อหูหันยามสิเขายามเกี่ยวเขาแนวนี้มันสิพวกหินพวกหยังหลายนะครับคำหลายก็บ่ดี นะครับก็เอาเวลาที่ประมาณ สี่โมงถึงห้าโมงแหละครับกับเวลาที่ผมเกี่ยวหญ้านะครับหญ้ามันก็แห้งน้ำนะครับ แต่ว่าเกี่ยวแล้วก็อย่าจะ เอาไปไว้ขามขึ้นเนาะครับผมจะเอาไว้ขามขึ้นแล้วก็ให้มันกินยามเช้าเนี่ยก็คือผมเฮ็ดแนวนี้นะครับ แต่ว่าเอา เสือกมัดเอาหยังมัดแล้วก็ไปฮอดเฮียนก็ต้องเอาไปแก้ออกก่อนนะครับเอาไปแก้ เอาบ่ต้องอย่ามัดไว้เนาะครับ หรือว่าหันเอาหญ้าเป็นหญ้าอ่อนๆยัดใส่ถุงก็ให้ไปจกออกนะครับอย่าเอาไปมักใส่ถุงไว้ เพราะว่าบางคนก็หญ้าอ่อนๆเอายัดใส่ถุงไว้ข้ามคืนแล้วไปให้งัวกินเลยยามเช้าก็มีสิทธิ์ท้องอืดได้คือกันนะครับ เป็นท้องอืดท้องหยังสินะครับก็ให้ระวังนะครับเรื่องงัว ผมก็เคยลงคลิปอยู่เกี่ยวกับงัวท้องอืดจังซี่นะครับเกือบตายยกคอกเลยของผมก็เคยพ้อเนาะครับ ท้องอืดเบิดคอกเลยนะครับเกี่ยวพวกหญ้าไอ้อ่อนๆแล้วก็ อัด ถุงอัดหยังไว้จังซี่มาให้งัวกินจังซี่นะครับก็เคยมีประสบการณ์ท้องอืดเบิดคอกเลยเนาะครับเนาะเจ็ดแปดโตเนาะครับ เอาก็มาบอกสู่ฟังเนาะครับเพราะว่าบางคนก็ว่าเทิงทายพยาธิเทิงหญ้าก็กินหลายแต่เป็นหยังคือบ่อ้วนคืองัวเพิ่นจังซี่เนาะครับ คือเฮาก็ทายเฮาก็ฉีดยาพยาธิอยู่แต่ว่า เฮาก็เติมอยู่บ่เซาเนาะครับเติมพยาธิเข้าไปทุกมื้อทุกมื้อเพราะว่าเฮาเกี่ยวแต่หญ้ายามเช้าบางคนก็ หันพอเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเนาะครับหรือว่าหันมันยากนำการทำงานมันก็จำเป็นก็ ก็แก้ก็เอามาพึ่งๆตากๆก็ได้เนาะครับอันเอาออกจากถุงมา ใหญ่ๆจังหน่อยก็ดีคือกันเนาะครับมันเกี่ยวยามเช้าก็ได้ก็บ่อยากให้มันเปียกแห้งเนาะครับ ก็เอาฝากไว้พิจารณาเนาะครับเป็นเล็กๆน้อยๆเนาะครับเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับพ่อพี่น้องผู้รับชมช่องเนาะครับเนาะ มันบางเทีมันก็เอาบางเทีมันซอยได้เนาะครับเฮ็ดให้งัวเฮาบ่มีโตมาญาดอาหารญาด <laughs> หญ้าละไอ้ญาติอาหารที่หญ้ามันย่อยออกไปแล้วก็คือพวกพยาธิเนี่ยมันก็มาค่อยกินนั่นกินกินเลือดกินหยังนี่นะครับเนาะมันก็เฮ็ดให้งัวเฮาบ่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าผมแฮงเลี้ยงงัวเป็นงัวหู เลือดเจ็ดสิบห้าเลือดจังซี่ ผมก็สิเอาใส่รายละเอียดแน่ในการเกี่ยวหญ้าเนาะครับเนาะ เอาฝากไว้เนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยงงัวเนาะครับ ฝากไว้เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยครับเด้อช่องบ้านไอตะวัน สวัสดีครับ